สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์วันศุกร์ วันศุกร์แล้ว ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขนะ หลายท่านก็ได้หยุดยาวเลยนะครับ ราชการหยุด 6 วันนู่นเนาะ แต่เราไม่หยุดก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับ มาทำกับข้าวกัน โอ้ ได้ยินเสียงเดือดบุบบุบบุบ เมนูอะไรนะ วันนี้ไปดูกันครับ ว้าว แกงอะไรเนี่ย แกงหน่อไม้ ใส่ผักรวมนะครับ ใส่ผักโขม ใส่ผักบุ้งนะครับ มีประโยชน์นะ ใส่ไปเถอะ ทานได้ ทานได้ มา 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 มาครับ มาครับ ทุกคนมาทานด้วยกันนะครับ แกงหน่อไม้ ใส่ผักรวมแล้วกันเนาะ ใส่ผัก ผักที่เรามีใส่ไปได้เลย ใส่ไปได้เลยนะ เรามีผักโขมกับผักบุ้งเนาะ ก็ใส่ผักบุ้งกับผักโขมนะครับ นี่เลยครับ แกงหน่อไม้ ผักรวมนะครับ น่าทานไหมครับทุกคน มาครับ มาครับ มาทานด้วยกันครับทุกคน มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ให้กำลังใจกันนะครับ มีอะไรก็นำมาแบ่งปันกันนะครับ มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ